หลีสู้ นับวันเล่นบาสแย่ลงนะเธอเนี่ย
ว่าฉันเล่นแย่ลงอย่างนั้นเหรอ
เออ
ก็ฉันยุ่งทุกวันจะมีเวลาที่ไหนไปซ้อมล่ะ
อ๋อนี่ไม่ออกกำลังกายเลยเหรอเนี่ย
นั่นใครเนี่ย เจ้าเสี่ยวเว่ย แบบนี้เห็นได้ชัดเลยนะ พี่เย็นชาซะขนาดนั้นกับคนที่ชอบได้ยังไงกันน่ะ
นายเต้นรำกับโจเสี่ยวเว่ยแล้วซันซานไม่เสียใจเหรอ
เต้นรำเหรอ เต้นเมื่อไหร่
ก็ในงานเลี้ยงประจำปีไง
ว่าเธอสองคนเนี่ยพูดมากเกินไปแล้วนะ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นจะดีกว่า
นายอารมณ์ไม่ดีจริงๆด้วย ทะเลาะกับซานซานใช่ไหม
ระหว่างเราไม่เคยดีกัน เราจะทะเลาะกันได้ยังไง ฉันมีงานต้องทำส่วนนายไปส่งหลีสู้ด้วยนะ
เอ๊ะนี่ แล้วเขาจะไปไหนเนี่ย
เฮ้ยฉันรู้ดีว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับซานซาน เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นกังวลเลย
อ๋อนี่อย่าเพิ่งกลับเลยเดี๋ยวจะพาไปที่ที่หนึ่ง
ไปที่ไหน
ไปถึงก็รู้เอง
เอ้ยนี่เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าอย่าปล่อยไปง่ายๆสิชุด3แต้มเลยว้าวว้าว
เร็วสิ ว้าว โอ้โห อ๋อ
ว้าว
เป็นไงที่นี่เจ๋งดีมากฉันรู้ว่าเธอชอบ
ไม่เลวเธอหาที่นี่เจอได้ยังไง รอบชิงมาเชียร์กันอีกนะ
ได้สิ นี่ ฉันถามจริงๆเลยนะเธอชอบที่นี่เหรอ
อ๋อ ก็ไม่เลวเลย แต่บาสหญิงก็สนุกเหมือนกันนะ
อืม ไม่เลว ถึงเฟิงเถิงจะชอบกีฬาประเภทเนี้ย แต่ฉันไม่แน่ใจ ว่าเฟิงเถิงจะชอบผู้หญิงที่เล่นกีฬาเก่งกว่าเขาไหมนะ นี่ เธอชอบเฟิงเถิงมากไหม
เฮ้ยตอบยากที่จะบอกว่าชอบหรือไม่ชอบ ฉันชอบที่จะดูแลเขามากกว่า
ถ้าเธอชอบเขาก็บอกเขาให้รู้สิเธอเป็นคนพูดตรงๆนี่
เธอคิดว่า จากบุคลิกถือตัวของเฟิงเถิง ถ้าฉันสารภาพไปแล้วเกิดดันแป๊ก เธอคิดว่าเราจะยังเป็นเพื่อนกันได้ไหม
โอ้ นี่คือเหตุผลที่จู่ๆเธอก็โผล่มาใช่ไหมล่ะฮะ
หมายความว่ายังไง
<laughs> คิดดูสิเหมือนตอนเด็กเลย ปีนั้นที่เฟิงเถิงเดทเธอก็ย้ายที่เรียนไปเลย พอเฟิงเถิงเลิกกับแฟนเธอก็กลับมาอยู่กับพวกเราแล้วพอมหาลัยปี 4เฟิงเถิงมีแฟนเธอก็หายตัวไปอีกจริงมาก ฮะ เย้
วู้วู้
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก วู้ได้แต้มแล้ว
โธ่เอ้ย เฮ้ยมัวแต่ชวนคุยเห็นไหม
<laughs>
แค่เรื่องบังเอิญ
ความจริงฉันคิดว่าที่เฟิงเถิงได้กับเธอเขาก็น่าจะชอบเธอนะ
<laughs> ไม่ต้องพยายามหลอกฉันเลยนะฉันไม่หลงกลง่ายๆหรอก
<laughs> เออนี่ รู้มาผู้ชายธรรมดาคนไหนก็ตามถ้าได้เจอสาวสวยอย่างเธอเข้าแล้วก็ ต้องตกหลุมรักเธอทั้งนั้นน่ะ
แต่เฟิงเถิงไม่ใช่ผู้ชายธรรมดา
ใช่ เฟิงเถิงไม่ใช่ผู้ชายธรรมดา
สักวันหนึ่งฉันจะบอกเรื่องนี้กับเขาเอง แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ ซูซันซานกำลังได้เปรียบอยู่
ฉันจะบอกอะไรให้นะ เฟิงเถิงไม่ได้ยิงแต่เจ้าเล่ห์เวลาชอบผู้หญิงสักคนเขาเน่ะไม่มีทางไปสารภาพก่อนแน่เขาจะหาทางให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายสารภาพก่อนถ้าผู้หญิงคนนั้นลังเลที่จะสารภาพเขาก็จะเลิกรักทันที
ฉันเกลียดความเอาแต่ใจของเขาจริงๆเลย
นั่นเพราะเธอก็เอาแต่ใจเหมือนกัน <laughs> มา
หมดแก้ว
ฮะหมดแก้วเลยเหรอ
<laughs> อยากดื่มเท่าไหร่ก็ได้
เดี๋ยวก็เมาก่อนหรอก